รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมช่องของเรานะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวให้ฟังนะครับว่างวดที่แล้วเนี่ยหวยซองไหนเข้านะครับ แล้วงวดเนี้ยเขาแนะนำว่าอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันว่าหวยซองไหนมันเข้าแล้วเดี๋ยวมีพวกหวยซองเด็ดๆอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้เอามาแชร์กันนะครับแล้วเดี๋ยวงวดหน้าๆเดี๋ยวก็เอามาแชร์กันเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็มาดูครั้งก่อนนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยสองเลขท้ายสองตัวก็สองสี่เนาะ ส่วนเลขท้ายสามตัวนี่โอ้โหเลขสวยมากเลยนะห้าหกเจ็ดโอ้โห ใครเดาถูกวะเนี่ย นะครับ โอเคยังไงก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวฝาก subscribe นะครับใครยังไม่ได้กด subscribe นะก็กด subscribe นะครับติดตามนะครับเดี๋ยวเวลาเรามีอะไรจะอัปเดตให้ฟังกันได้นะครับกด subscribe ไว้นะครับ แล้วก็เริ่มจากอันแรกเลยนะอันแรกแปะกงนะครับแปะกงแม่นไหมไม่เชิงนะแต่งวดก่อนน่ะคือมันให้สี่สองมา เสร็จแล้วทีนี้ ผมก็ว่าเฮ้ยมันก็ก็โอเคมันก็เฉียดเฉียดนะสี่สองสองสี่ แล้วงวดที่เขาให้อะไรงวดนี้เขาก็ให้มานะครับ เก้าสองศูนย์ เจ็ดสองหกแต่ผมว่าเลขสามตัวแม่งแปะกงไม่ค่อยแม่นนะเอาจริงๆนะดูหลายรอบแล้วนะครับแต่สองตัวเข้าบ้างนะอาจจะสองศูนย์สองหกหรือศูนย์สามสี่สามแต่บางทีแปะกงนี่เข้าล่างผมว่าเข้าล่างบ่อยกว่านะเท่าที่ผมดูนะ แล้วก็หวยซองต่อตัวต่อมานะครับ อันนี้เป็นหยดเทียนมหาลาภนะครับหยดเทียนมหาลาภคราวที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าเข้านะเข้าสองตัวล่างนะครับทุ่งตรงงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะเห็นมีหลายเจ้าเข้าสองตัวล่างมากเลยนะหลายเจ้าเลยสองสี่เนี่ยโดนหลายเจ้ามากเลยนะ เจ้าดังๆนะครับหยดเทียนมหาลาภงวดที่แล้วนะครับเขาให้สวยสองรองสี่นะครับออกมาสองสี่ งวดนี้เขาให้สวยศูนย์รองหกนะครับไม่แน่นะศูนย์หกนะครับก็ลองดูศูนย์หกหกศูนย์ เขาให้อะไรบ้างนะครับงวดนี้เลขท้ายสามตัวเขาให้สี่ศูนย์เก้า สามศูนย์ห้านะครับ สองตัวเขาให้ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์เก้านะครับแต่ผมว่าลองศูนย์หกก็ดีนะหกหนึ่ง สี่หกหนึ่ง หกห้านะครับของงวดต่อไปนะครับ และยังมีหกศูนย์แปดโอ้โหแม่งเลขเยอะชิบเป๋งเลยครับ ดูซองต่อมาดีกว่า เออลืมบอกไปไทยรัฐนะข่าวที่แล้วนี่อันนี้อันนี้งวดที่ไทยรัฐข่าวที่แล้วนะครับแม่งเข้าทั้งคู่เลยเว้ยสองสี่ก็มาหกเจ็ดก็ได้นะครับโอ้โหชนปังปังเลยนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวถ้าไทยรัฐออกมาแล้วใกล้หวยออกไทยรัฐมันออกมาแล้วก็ลองติดตามดูนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมโพสต์ให้นะว่าไทยรัฐให้อะไรนะครับวันหวยออกนะครับเดี๋ยวดูกันอีกทีนึงแต่ไทยรัฐนี่ผมพูดตรงนะเห็นเข้ามาหลายงวดแล้วนะเอาจริง ครับอืมจริงนะลองติดตามไทยรัฐดูนะผมแต่ผมว่าไทยรัฐมันก็โอเคนะใช้ได้นะครับไม่ถึงกับแม่นมากแต่ก็โอเคก็พอใช้ได้นะเออจริงๆตัวต่อมาซองต่อมาอันนี้ยอดฮิตของหลายๆคนนะครับบ้านไผ่เมืองพล นะครับบ้านไผ่เมืองพลเอาจริงๆนะให้ผมว่ามันแม่นเหมือนกันนะบางครั้งบางคราวนะ ไม่รู้งวดนี้มันจะแม่นมั้ยนะแต่เห็นมันก็ที่ย้อนหลังปีที่แล้วเนี่ยมันมันก็เข้าบ้างนะมันไม่ถึงกับไม่เข้าเลยมันก็เข้าบ้างนะ นะครับงวดที่ผ่านมาอะไรเข้าก็สองสี่นะตรงๆนะครับ งวดนี้แต่ผมสังเกตนะบ้านไผ่มันมันชอบให้อย่างเงี้ยชอบแบบว่านำหนึ่งนำสองนำสามนำสี่เห็นป่ะ แบบมันสับๆอย่างเงี้ยผมก็ไม่เข้าใจหลักการคำนวณเขาเหมือนกันนะหรือหลักความคิดเขานะเอาจริงๆนะครับแต่ก็เห็นเห็นเนี่ยตามนี้เลยครับ งวดหน้าออกอะไรเขาก็ให้มาครับให้นำเด่นกับสามกับสี่มานะครับก็เป็นสามหนึ่งสามสอง สามห้าสามหกนะครับให้สี่หนึ่งสี่สองสี่ห้าสี่หกนะครับของบ้านไผ่เมืองพลถ้าใครนะครับเป็นแฟนคลับบ้านไผ่เมืองพลก็เอาเลยครับเนี่ยสามหนึ่งสามสองสามห้าสามหกสี่เอ็ดสี่สองสี่ห้าสี่หกนะครับจดไว้ นะครับต่อมาครับต่อมาเอาอะไรดีใบเขียวเฮ้ยใบเขียวนี่นะผมไม่รู้นะแต่ผมไปเจอสองแบบเว้ย แบบแรกเนี่ยมันเขียนว่าทดลองสูตรใหม่แอดใบเขียวทดลองสูตรใหม่อีกใบเนี่ยมันเขียนว่าคำนวณสูตรใหม่ คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันมันต่างกันเหรอหรือยังไงงงนะครับแต่มีทั้งคู่นะครับแล้วเข้าทั้งสองแบบด้วยนะ ครั้งล่าสุดเลยเนี่ยเข้าทั้งคู่นะครับคู่ตัวสามตัวบนเนี่ยห้าหกเจ็ดนะครับมันได้โต๊ดนะห้าหกเจ็ดอันนี้จริงๆเราไม่สนับสนุนนะครับหวยใต้ดินนะนี่พูดให้ฟังเฉยๆนะครับ เราให้เป็นสำหรับหวยรัฐบาลนะครับเราสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็ไม่สนับสนุนหวยใต้ดินนะครับ ใต้ดินยังไงก็ยากนะครับนิดนึงนะไม่แน่ใจสลากรัฐบาลครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับช่วยราชเสริมรัฐนะครับ ใบเขียวคำนวณสูตรใหม่ให้อะไรเรามานะครับล่าสุดงวดที่ผ่านมาให้สี่สองนะก็ก็สับอะสี่สองสองสี่นะมันก็เข้ามันก็เข้านะเอาจริงๆนะ นะครับแล้วงวดนี้ล่ะงวดนี้ล่ะกูอยากรู้งวดนี้ไม่อยากรู้งวดหน้างวดที่แล้วนะครับอ่าดู งวดนี้ ให้อะไรมานะครับไอ้สูตรคำนวณใหม่มันให้หกศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งแปดสี่เก้าให้แค่นี้แหละ แต่ผมว่านะถ้าเราชัวร์นะก็เราก็กลับไปกลับมานะหกศูนย์ศูนย์หกไอ้แป๊กโกงก็ถึงให้หกศูนย์ศูนย์หกนะมั้งรู้สึกนะครับห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งแปดแปดหนึ่งสี่เก้าเก้าสี่นะอืม ส่วนใบเขียวไอ้ทดลองสูตรใหม่นะ ก็เนี่ยเก้าสี่ห้าเก้าสี่หกเก้าห้าห้าเก้าห้าหกนะครับสี่ห้าสี่หกห้าห้าห้าหกสองตัวล่างเขาให้แปดหนึ่งเออมันคล้ายๆกับนี่เนาะเนี่ยหนึ่งแปดนะแปดเป็นหนึ่งแปดนะ มีแปดหกนะมีเก้าแปดเก้าหกเก้าหนึ่งนะครับ ต่อมาต่อมาเออลืมบอกใครชอบใบนี้จดไว้นะใบเขียวเห็นหลายคนชอบนะแอดใบเขียวเนี่ยก็จดไปนะครับ โอเคผมไม่ต้องรีบมากเนาะจดก่อนเดี๋ยวเผื่อจดไม่ทันนะคะให้เวลานิดนึง อืมหกศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งแปดสี่เก้านะครับ เก้าสี่ห้าเก้าสี่หกเก้าห้าห้าเก้าห้าหกสี่ห้าสี่หกห้าห้าห้าหก สองตัวล่างเขาให้อะไรเขาให้แปดหนึ่งแปดหกแปดเก้าเก้าแปดเก้าหกเก้าหนึ่งนะครับอืมแนวทาง นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ต่อมาคนสุรินทร์ครับ คนสุรินทร์เอาจริงๆนะคนสุรินทร์นี่หลายๆคนชอบมากนะแล้วมันก็เข้าบ่อยเหมือนกันนะเอาจริงๆแต่ก็ไม่ถึงกับว่าหูเข้าทุกงวดอะไรขนาดนั้นนะแต่ก็บอกว่ามันก็พอสมควรนะใช้ได้ใช้ได้เอาจริงๆใช้ได้นะครับ คนสุรินทร์ว่าไงคนสุรินทร์งวดก่อนนะครับให้ตรงนะให้โต๊ดใครแล้วนะครับห้าหกเจ็ด เดี๋ยวเขามีเจ็ดหกห้าห้าเจ็ดหกนะฮะ ก็เข้าระดับหนึ่งอะใช้ได้นะล่างก็โดนนะสองสี่ดีเลยแหละนะครับ งวดนี้ให้อะไรคนสุรินทร์นะครับเขาก็ให้สี่ห้าหนึ่งครับห้าหกหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดครับ ให้สี่ห้าสามนะครับ ส่วนเลขล่างเขาให้อะไรเขาให้สองหกสามสี่สี่ศูนย์แล้วก็เจ็ดแปดนะครับแล้วก็ให้สามตัวควบมาเลยยี่สิบสามสามสามแล้วก็ยี่สิบนะครับ คนสุรินทร์อ่ะจดจดจดนะจดไปคนสุรินทร์นะครับ แอดนี้ใช้ได้อยู่หวยซองนี้พอได้พอได้นะครับสูตรนี้ต่อมาต่อมาต่อมา ไอตัวเนี้ยเนี่ยผมหาไม่เจอจริงๆนะมหานาคี เออใครหาได้ก็แชร์กับเพื่อนๆได้นะครับ แต่คราวที่แล้วมันเข้านะมันเข้าสองสี่เว้ยเออผมว่ามันก็โอเคนะก็เอาดูนะครับมาแนะนำกันแต่งวดนี้ผมไม่มีให้นะเออ บอกลาบครับอันนี้ของบอกลาบเนาะงวดก่อนเข้านะครับสองสี่เนาะวันที่หนึ่งมิถุนาครับสิบหกมิถุนานี่เขาก็ให้มานะครับผมว่าไอ้สามตัวของไอ้บอกลาบไม่ค่อยเข้านะจริงๆแล้วสองตัวเข้าบ้างนะครับโดยเฉพาะสองตัวล่างเนาะเข้าเหมือนกันเนาะไอ้คู่เด่นมันอะอย่างงวดนี้เขาให้อะไรเขาให้ห้าสี่ครับห้าห้าห้าเจ็ดสี่หนึ่งสี่หกสี่เจ็ดหกหนึ่งหกสามหกห้าสองหนึ่งสองสามสองสี่ แต่มีคนถามผมว่าเบิ้ลน่าจะออกไหมฮะนี้ถามคุยกับเพื่อนคุยกับเพื่อนนะเพื่อนบอกว่ามันเบิ้ลแม่งไม่น่าออกว่ะจริงๆนะห้าห้าแม่งไม่น่าออก นะครับห้าห้าหกหกสี่สี่มันไม่น่าออกเลขเลขเลขคู่มันไม่น่าออกจริงๆนะ นะเลขเบิ้ลส่วนใหญ่ไม่ออกหรอกอืมช่วงนี้นะครับ ส่วนใหญ่ไม่รู้นะนี่เพื่อนผมบอกนะส่วนใหญ่วันพระแม่งก็เบิ้ลเบิ้ลหาม ไม่รู้หามยังไงเหมือนกันนะบางทีก็โดนหามไปแดกเหมือนกันนะครับเบิ้ล ไม่รู้เชื่อได้ไหมนะนี่เพื่อนบอกนะครับเพื่อนบอกมาอีกที เสือตกถังครับ เสือตกถังนะ ปีนี้แม่งฟอร์มแม่งแย่มากเลยเอาจริงๆนะ ต้นปีพอใช้ได้นะ อืม ไม่รู้ว่ะ หรือเป็นเพราะว่าเสือตกถังมาให้ทั้งปีแบบไม่รู้นะ เลขแม่งเคลื่อนผมรู้เพราะเขางดออกหวยไปใช่ไหมต้องสามสี่งวดเนาะ เออ ไม่รู้เลขแม่งเคลื่อนมั้งแต่ปีที่แล้วนะเสือตกถังนี่แม่งโคตรเจ๋งนะเอาจริงตอนต้นปีก็ยังเทพอยู่นะ ไปดูใครนะ แฟนคลับเสือตกถังไปดูได้นะ นะมกรากุมภาให้ใช้ได้ ปีที่แล้วนี่หืมนะผมโดนมาสี่งวดนะครับ ได้เงินนะ ไม่ได้เสียได้เออ นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ อืม เข้าอยู่เข้าอยู่เลขท้ายสองตัวอะไรอย่างงี้ นะครับ ก็ลองดูใครชอบเสือตกถังก็จดไปได้นะครับ เด่นหกรองเจ็ดนี่ผมเอามาสิบหกมิถุนาครับ สามหกหกหนึ่งหกสองเจ็ดสองสามเจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดสี่สามสองเจ็ดสองหกหกสิบหกแปดนะครับ เบิ้ลผมเบิ้ลไม่น่าหามนะ มีสามตัวมีอะไรมีสามหกหนึ่งสามหกสองสามหกแปดสี่เจ็ดสี่นะครับ มีสี่สามหกมีสามเจ็ดสองสามหกศูนย์แล้วก็มีแปดสี่เจ็ดนะครับ ของสามตัว สลากกินแบ่งรัฐบาลครับ ต่อมาครับมีอะไรมีอะไร ต่อมาก็จบแค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ยังไงก็วันนี้คงฝากไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีเลขเด็ดอะไรเดี๋ยวมาแชร์หนึ่งทีนะครับ เดี๋ยววันใกล้หวยออกไม่รู้อาจจะมีพวกเลขอะไรอ่ะแม่จำเนียน เดี๋ยวมาแชร์ให้ฟังนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนครับ โชคดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ